เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราก็ต้องไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหม อ่า ไม่ไปเบียดเบียนใครเห็นนะ ธรรมะนี้พระองค์เรียกสันเลขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลา นี่ แม้เธอจะอยู่ในฌานหนึ่งสองสามสี่ พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะยัง เธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้น แต่ถ้าเธอมาทำสันเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลา ดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้ นะ ทีนี้ถ้าโยมเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยโยมสอนแค่นี้ง่ายๆ ท่องทรงจำปฏิจจสุบาทแค่นั้นเอง นะ สวดสาธยายแค่นี้ ไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้ว